ความไม่สบายกายเขาเรียกชื่อมันทางการว่าไงเรียกชื่อภาษาบาลีว่าไงความไม่สบายกาย โอ้หลวงพ่อพูดให้ฟัง เอ้าใครได้ความไม่สบายกายชื่อภาษาว่าไง ก็ทุกขังแค่นั้นเองไง ก็พูดกันอยู่ทุกวันความไม่สบายกายก็ทุกขังอ่ะใช่ไหม ความไม่สบายใจก็โทมนัสใช่ไหมทุกโทมนัสอ่ะ ความไม่สบายใจก็โทมนัสความไม่สบายกายก็ทุกขโทมนัสสานังอ่ะ ความไม่สบายกายคือทุกข์ทีนี้ถามว่าทุกข์คือความไม่สบายกายเกิดจากอะไร เอาว่าแต่เอาคนเก่าความไม่สบายกายที่ความทุกข์นั้นเกิดจากอะไร เนี่ยง่ายๆพูดให้ฟังทุกวันเลยนึกไม่ออกอีก ถ้าตอบมาเนี่ยเป๊ะเลยนะ นะอันนี้จังไงนั่นเพิ่งนึกออก เรียนแล้วก็รู้สึกว่ามันเรียนไปเรียนมาไม่ต้องจดไม่ต้องจำอะไรกัน ความไม่สบายเกิดจากเพราะเป็นทุกข์ทุกขังก็เกิดจากความเปลี่ยนแปลงคืออนิจจังใช่ไหม ถ้ามันเปลี่ยนแปลงก็นั่งอย่างนี้เลือดลมมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเขาบอกว่าเราเมื่อเลือดลมมันเปลี่ยนแปลงเราไปบล็อกมันไว้เรานั่งเลยถือว่าทับเราใช่ไหมทับเลือดทับลมแล้วเนี่ยมันจะหมุนผ่านตรง ตะโพกเราเนี่ยไม่ให้มันผ่านมันก็ตึ้งอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยหนัก เดี๋ยวหนักขึ้นมาถึงเอวเดี๋ยวหนักขึ้นมาถึงหลังเดี๋ยวหนักลงไปขาเห็นไหม เราไปนั่งทับเราก็ขยับมันละ พอขยับการขยับนี่เป็นอะไรเนี่ยเวลามันหนักแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยขนาดบอกชื่อตรงๆนะยังตอบไม่ได้เลย ก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงไงเลย การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นเรียกการเปลี่ยนแปลงก็เรียกอนิจจัง อนิจจังมีสองอย่างหนึ่งอนิจจังก่อให้เกิดทุกข์สองอนิจจังก่อให้เกิดไม่ทุกข์ อนิจจังก่อให้เกิดทุกข์หมายความว่ามันเปลี่ยนแปลงเอง อนิจจังที่ไม่ก่อให้เกิดทุกข์เราเปลี่ยนแปลงมัน เนี่ยนี่เราเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แต่เรานั่งนี้มันเปลี่ยนไปเองคือ มันหมุนอะแต่เราไม่หมุนกับมันอะ คือหมายความว่าเลือดลมมันวิ่งอะแต่เรานั่งนิ่งๆใช่ไหม มันก็เปลี่ยนละ มันไม่นิ่งกับเรานะไอ้เลือดลมมันก็หมุนไปเรื่อยๆแต่มันหมุนไปไม่ได้ทำไง ก็ติดขัดใช่ไหมติดขัดมันก็ดัน ดันไปดันมาแล้วก็ปวดไปเลยทีนี้ แล้วก็ปวดนั่นมันเปลี่ยนแปลงเองหมายความว่า เป็นไปตามกฎของมัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนรู้สึกหนักแล้วก็เปลี่ยนใช่ไหม ทุกไปละเดินลมไปละเบา แต่การเปลี่ยนแปลงเองเนี่ยมีสองลักษณะหนึ่งเปลี่ยนแปลงโดยรู้ตัว สองเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่เราเปลี่ยนแปลงโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวพอรู้ตัวแบบนี้เธอก็เป็นพระอรหันต์แล้วดิ <laughs> ทุกครั้งอะที่เธอดิ้นไปดิ้นมาเธอรู้ตัวบ้างหรือเปล่า โยกไปโยกมารู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไร นั่นเดี๋ยวพ่อถามอย่างนั้น <laughs> ไม่รู้หรอ มันเปลี่ยนไปเรารู้สึกคันหัวก็มือเกาหัวเลยใช่ไหม รู้สึกปวดหัวก็ไปเลยอะไรตรงเนี้ยรู้บ้างไหมเราว่าทำไมต้องเปลี่ยนเนี่ย ไม่รู้ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าเราเปลี่ยนด้วยความไม่รู้นี่เป็นโมหะละ ทีนี้เรามาปฏิบัติเพื่อที่จะการเปลี่ยนแปลงรู้ก่อนถ้าจะเปลี่ยนแล้วนะก็รู้ก่อนรู้เขายกไป นี่จึงเป็นองค์ภาวนาตอนที่เราตั้งใจเปลี่ยนมัน อย่างเธอตั้งแต่ วันนี้เนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนจนไปถึงเนี่ยเพิ่พับตากี่ครั้งจำได้ไหมถ้าเกิดจำได้ขึ้นมาโอ้โหเป็นพระอรหันต์ทันทีเลยเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงเองโดยที่เราไม่ตัวหรอกวัฒนาพูดมาวันก่อน ว่าหลวงพ่อผมเป็นหมอผ่าตัดมือหนึ่งของประเทศไทยสติสัมยาที่ผมผ่าตัดโดยที่ไม่ผิดพลาดเนี่ย ยังไม่พออีกเลย ไม่ถือว่าผมมีสติสัมยาดีเหรอ หลวงพ่อเรียนหมอ วันหนึ่งเนี่ยพับตาขึ้นลงในกี่ครั้งนะหมอจำได้ไหม <laughs> จนได้ก้าวเลยโอ้โหพ่อไม่ได้เลยว่างั้นเนี่ย ขนาดนั้นเลยต้องขนาดนั้นเลยว่า พับตาขี้ครั้งให้มันรู้ เห็นไหมสติสัมยาที่เหนือกว่านั้นก็ยังมีอีกเพราะนั้นพอเรารู้อย่างนี้ปั๊บเราก็ มาฝึกฝนให้รู้ตัว ให้รู้ว่าเราเคลื่อนไหวเพราะอะไรรู้หนักรู้เบารู้เข้ารู้ออก รู้จนกระทั่งมันเป็นอัตโนมัติ ไม่ใช่ตอนแรกก็ตั้งใจรู้นะพอรู้ไปนานๆเข้ามันจะชำนาญ พอมันชำนาญแล้วจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันก็จะรู้แล้ว มันจะรู้เข้ามาโดยอัตโนมัติเป็นความชำนิชำนาญลักษณะที่เราดูโดยเกิดความชำนิชำนาญความชำนิชำนาญของมันเองเรียกว่าญาณทัศนะเห็นด้วยญาณปัญญา คือมันเห็นเองอ่ะเพราะเห็นเองไม่ใช่ว่า มันจะเพราะเราอยู่กับมันจนชำนาญอ่ะ เหมือนเรา ทำอะไรสักอย่างที่ว่าวันก่อนเหมือนแม่ครัวทำครัวน่ะทำจนชำนาญ โดยที่ต้องไปหัดไปเรียนอะไรมา ปรุงอาหารเก่งกว่าพวกที่มาเรียนมาอีกใช่ไหมนี่เขาเรียกว่ามีความชำนาญ หรือพวกซ่อมรถเนี่ย พอได้ยินเสียงรถรู้เลยว่ารถนี่มันเสียที่ไหนใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าแต่ถ้าหากเป็นนามธรรมเขาเรียกว่าญาณปัญญา หรือวิปัสสนาญาณ รู้อาการ ของกายของใจว่าเกิดอะไรขึ้นรู้เพราะอะไร เพราะมันรู้ตัวเองทุกวันน่ะทำไมจะไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม แล้วคนอื่นกับตัวเราต่างกันไหมธาตุสี่ขันธ์ห้าต่างกันไหม ไม่ได้ต่างถ้าเรารู้ตัวเราเองรู้คนอื่นได้ไหม ก็ได้แค่นั้นเองง่ายๆไม่ยากแต่ทำไมเราไม่รู้อ่ะ ทำไมอ่ะ ก็เพราะเรายังไม่ได้ พยายามดังนั้นเองก็ อยากจะให้พยายามดูว่าเราต้องการที่ให้เป็นการฝึกที่ ด้วยใจนะไม่ใช่ฝึกเพราะอยากหรือไม่ได้ฝึกเพราะครูบาอาจารย์บอก ฝึกด้วยใจรักนะทำอะไรด้วยใจรักนะมันเป็นหมดอะเป็นไวด้วย แต่ถ้าคนอะไรคนทำอะไรด้วยไม่ใจรักเดี๋ยวมันก็เลิกทำ ทำด้วยเพราะเกรงใจครูบาอาจารย์ทำด้วยเพราะเป็นหน้าที่ทำด้วยเพราะว่าต้องเป็นอันนั้นอันนี้ทำตามอันนั้นไปอันนี้เรียกว่ายังไม่รักแต่ถ้าใจรักแล้วเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จะทำอย่างนั้นแหละ นะอย่างเรารักรถเรื่องรถเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็จะสนใจแต่เรื่องรถอ่ะเห็นรถที่ไหนเราเข้าไปดูเลยแหละรถอันนี้ยี่ห้ออะไรเป็นยังไงมันจะเข้าไปดูเลย หรือช่าง ที่เขาเป็นช่างอะไรเขาจะสนใจนั่นใช่ไหม แต่เขามาสนใจเรื่องชีวิตเนี่ยเขาเราเป็นช่างของชีวิต เป็นหมอของชีวิต หมอของจิตของใจหมอของจิตวิญญาณหมอของร่างกายคือหมอทางโลกหมอของจิตคือจิตแพทย์หมอทางด้านจิตวิญญาณนี่คือพระอริยเจ้า นะพระอริยเจ้าท่านเป็นหมอของด้านจิตวิญญาณรู้ว่าจะรักษา ความโลภรักษาอย่างไรความโกรธรักษาอย่างไรความหลงรักษาอย่างไรกิเลสตัวนี้รักษาอย่างไรท่านรู้แต่หมอไม่รู้นักจิตแพทย์ก็ไม่รู้ จะให้ไปรักษาโรคโทสะเนี่ยพวกจิตแพทย์รักษาได้ไหม ไม่ได้หรอกเพราะมันก็โกรธเหมือนกัน กูก็รักษากูไม่ได้เหมือนกันในแล้วมันจะว่างั้น ให้ไปรักษาแกได้ไงนั่นนะ เพราะฉะนั้น พระอริยเจ้ารักษาได้ฉันรักษาฉันเองได้ฉันก็รักษาแกได้อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกนั้นเราจะเห็นว่าโอ้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราปฏิบัติเพื่อเป็นให้ชำนาญเรื่องของชีวิต เมื่อชำนาญของชีวิตแล้วนี่เราจะกลัวอะไรไหมกลัวปัญหาชีวิตไหม พวกช่างรถเนี่ยมันกลัวรถเสียไหม ไม่กลัว รถเก่าขนาดไหนว่าขี่ไม่ได้สบายเลยนะไอ้เราบางทีรถใหม่ก็เสียนี่ไปไม่ได้เฉยเลยไอ้ช่างมันเคยนั่งรถ ใหม่กับเขาที่ไหนใช่ไหมรถนั่งปูเลงปูเลงแต่มันก็ไปได้ตลอดเลยนะเพราะอะไรมันรู้จักซ่อม เราเหมือนกันนะถ้าเรารู้เรื่องราวของชีวิตเนี่ยเราจะไม่กลัวไม่กลัวแก่ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายเลยเพราะอะไร เพราะมันซ่อมได้ ซ่อมความตายก็ได้ ซ่อมความแก่ก็ได้นะ เพราะนั้นก็จึงอยากจะให้เราศึกษาเรื่องนี้ดูบ้างนะ อย่าไป ให้การ รับการกระตุ้นจากคนอื่นนะให้เรารักที่จะทำรักที่จะศึกษา เมื่อเราคิดมากเนี่ยเอ๊ะก็ต้องถามตัวเองเอ๊ะคิดทำไมต้องคิดด้วย ต้องถามตัวเองบ่อยๆหรืออยากจะทำมันนั้นเอ๊ะทำไมต้องอยากทำด้วยนะ ไม่ทำไม่ได้หรืออันนี้นะ ก่อนที่จะนั่น ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่คอยตรวจสอบตัวเองอย่างนี้ยากนะ ยาก แต่การตรวจสอบตัวเองเป็นเรื่องสนุก เพราะว่าอะไรเพราะมันเห็นความจริงล้วนๆน่ะ ใช่ไหม เห็นความจริงล้วนๆเลย แล้วไม่มีใครเห็นกับเราด้วยนะ อันนี้คือข้อได้เปรียบ แต่ถ้าไปตรวจสอบคนอื่นเนี่ยมันมีปัญหาเยอะเลยใช่ไหม แต่ตรวจสอบตัวเองสอบเข้าไปคุณจะสอบขนาดไหนไม่มีใครไปว่า แต่ตรวจสอบคนอื่นนี่เป็นเรื่องนะ ตรวจสอบตัวเองเนี่ยสนุกเลยแหละ ดังนั้นก็ ทำให้เรามีงานทำตลอดเวลา มีเรื่องทำเยอะแยะไปหมดออกมา อยากจะทำนั้นอยากจะแม่รู้สึกว่ามันน่าจะมีสักร้อยร้อยมือแล้ววะ อยากจะทำอะไรเยอะแยะเห็นอะไรก็น่าทำไปหมดนะ น่าทำน่าศึกษา แต่ว่ามันไม่พอใช้ ก็เลยอ่ะ เรารอคนอื่นเขาไปมั่งนะ ก็ คิดว่า มาเยอะก็อยากจะแสวงหาเรื่องไอ้ เรื่องโครงสร้างทางอาหารโครงสร้างทางสมุนไพรต่างๆเนี่ยคืออยากจะ เปลี่ยนเผ่าพันธุ์มนุษย์อะให้เป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ <laughs> ถ้ามันเป็นมนุษย์ที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่ทำไง เราต้องช่วยกันหน่อยนะเผื่อว่าได้อานิสงส์จะได้ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายด้วยกันได้ง่ายๆใครต้องการก็สมัครเลยนะชมรมอายุ200ปี ตั้งชมรมอายุ200ปี เพื่อเราจะได้ ทำอะไรที่มัน ต่างออกไปอย่าไปทำแบบคนอื่น แล้วเราก็ถามตัวเองว่าทำสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยเราสิ่งที่มันไม่เข้าท่าเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่าไม่ดีเนี่ย เราก็ถามตัวเองบ่อยๆถามไปทำเพื่ออะไร มันได้ประโยชน์อะไร ถาม เราถามบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันจะเกิดปัญญาเกิดวิธีแก้ไขอ๋อทำเพื่อ ถ้าทำอย่างนี้ไม่ดีกว่าหรือ สมมติโกรธหรือไม่พอใจ แล้วโกรธไปทำไมไม่พอใจไปทำไมไอ้ภาวะที่ไม่โกรธก็มีทำไมไม่สนใจมั่ง หรือภาวะที่ชอบ ชอบไปทำไมชอบเพื่ออะไรภาวะที่เฉยๆที่ไม่ชอบก็มี มันก็พยายามคิดไปอีกมุมให้ได้นะ เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีกว่า แล้วก็ชีวิตก็เห็นอะไรชัดนะถ้าเราดูเห็นอะไรชัดขึ้น แล้วก็ ทำ ทุกอย่างเพื่อทำไม่ใช่ทำเพื่อเรา และไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะทำเพื่อทำทำเพื่อได้ทำเท่านั้นแหละ นะ มันก็เข้าใจยากเหมือนกันนะ พยายามเข้าใจไหมทำเพื่อได้ทำ ก็ไม่รู้แหละ ทำเพื่อได้ทำ ทำตัวแรกมันทอสลัมทำนะ ทำตัวหลังมันทรล้อม ทำเพื่อได้ทำก็ไม่รู้แหละมันได้ทำกันแล้วกันนะ คือถ้าเราทำ เราตั้งใจทำอะไรก็ตาม มันทำถูกทำตรงหมายความว่าเราก็จะสบาย แล้วก็คนอื่นก็สบาย แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกไม่ตรงเราเองก็ไม่สบายคนอื่นก็ไม่สบายคนเราก็เสียประโยชน์คนอื่นก็เสียประโยชน์ แต่ว่าเราจะถามว่าไอ้ในโลกนี้มันทำให้ไม่มีสิ่งดีๆเลยมันทำไมต้องเอาสิ่งชั่วร้ายมาด้วยเนี่ย มันทำให้เป็นภาระทำไมต้องมี คนหลายคนถามนะใช่ไหมไอ้โลกทำไมพระเจ้าทำไมไม่สร้างแต่สิ่งดีๆทำไมสร้างนรกมาด้วย <laughs> ทำไมต้องสร้างคนเกลียดคนชั่วมาด้วยนะไม่ทำไมไหนๆก็สร้างทำไมไม่สร้างคน ดีๆมาเลยอันนี้คนก็คิดนะ มันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าที่เราเกิดมาเนี่ยเกิดมาเพราะ ความ พอดีของความชั่วความดีนั่นแหละ แต่ความชั่วความดี ทั้งสองอย่างนะเขาก็ให้เกิดดินน้ำลมไฟเอาสมมุติว่าเอาอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราไม่ปลูกเนี่ยมันจะเกิดไหมถ้าเราไม่ไปเพาะเนี่ยมันจะเกิดไหม ไม่เกิด แต่ทำไมเราจึงอยากให้มันเกิดอ่ะถึงเอาข้าวไปหว่านเพื่ออะไร
อยากเห็นผลมัน
อยากจะได้กินนั่นแหละ <laughs> มันเยอะไม่ข้าวกิน อยากจะเลี้ยงไก่ให้มันเยอะอยากจะปลูกผักมันเกิดงี้นะ ก็เพื่อที่ ตอนแรกเนี่ยมันสมมติว่ามีเมล็ดข้าว มันมีธาตุเนาะ ธาตุดิน น้ำลมไฟในเมล็ดข้าว แต่ธาตุทั้งสี่อย่างนี้สมดุลกันไหม ในเม็ดข้าวนี่มีธาตุสี่อย่างสมดุลกันไหม ไม่สมดุลเพราะมันมีแต่ธาตุดินธาตุน้ำก็แทบจะไม่มีนะธาตุลมก็ไม่มีธาตุไฟก็ไม่มี มันมีธาตุดินอย่างเดียว แต่มันมีเชื้อดินน้ำลมไฟอยู่ในนั้นแต่มันยังไม่ปรากฏใช่ไหม แต่พอไปใส่ ผืนแผ่นดินเนี่ย ซึ่งมันใหญ่กว่าดินน้ำลมไฟของดินกับดินน้ำลมไฟของเชื้อไปแตกกันปั๊บเนี่ยไอ้ดินน้ำลมไฟในตัวที่ไม่มีมันตื่นขึ้นมาเลย ธาตุเล็กไปจ่อใส่ธาตุใหญ่ ก็เป็นเม็ดใหญ่ขึ้นมาแตกมากมายเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือตัวพุทธิยถาบอกว่าธาตุสี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ ท่านบอกไม่บอกว่าปฏิหารอะไรต่างเป็นสิ่งมหัศจรรย์ท่านบอกว่าธาตุสี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เพราะมันแปลได้สารพัดเรื่อง มันประหลาดนะ ทั้งๆที่ไอ้เม็ดเมล็ดพืชเนี่ยอยู่ในซองในกล่องในหีบในห่อเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมแต่พอไปลงทินเนี่ยมันมีปัญหามีเรื่องเลยนะ <laughs> มันแตกงอกออกกิ่งมีรสมีชาติมีสีมีสันขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม ทั้งที่ก่อนหน้ามันไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็นดอกไม้ก็มีดอกมีดวงไม่รู้มาจากไหนสีนั่นสีนี่นะ เอามาคิดแปลกๆในเรื่องนี้ <laughs> เอาเป็นเรื่องที่น่าคิด ดังนั้นเองเวลาเจริญสติเนี่ย จิตของเราเนี่ยเอ๊ะมันก็ดีๆตอนแรกไม่เห็นมีอะไรสักพักมาคิดแหละอ่ะมาจากไหนอ่ะ ใช่ไหม มันคิดมาจากไหนเคยถามตัวเองไหมโยม นะโยมเคยถามตัวเองไหมตอนแรกจิตมันมาว่างดีๆนะ
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามนะอันนั้นแหละเขาเรียกว่าเพราะอวิชชา <laughs> มันถึงต่อไปต้องถามตัวเองเอ๊ะเอาเขาคิดไปทำไมเนี่ย
ต่อไปจะได้ถามว่า คิดไปทำไม
นั่นเองคิดไปทำไม ก็อยู่ว่างๆไม่ดีกว่าเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่
อยู่สบายๆไม่ว่าไม่ดีนะ
หาคำตอบด้วยตนเอง
หาคำตอบคิดไปทำไมหาจะเจอแหละ พอหาเจอแล้วบรรลุธรรมเลยทีนี้
เดี๋ยวคนอื่นจะว่าเอ๊ะช้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีช้าเขาไม่มีใครรู้เราหรอก
นั่งคิดแล้วไม่ทันเขาหรอกเอง
อ๋อคนอื่นเรื่องคนอื่น เดี๋ยวไปคิดอันนั้นเป็นเรื่องความคิดนะ ไปคิดเรื่องคนอื่นทำไมทำไมคิดเรื่องของตัวเอง ทำไมต้องดูหน้าพี่เลี้ยงด้วย กลัวพี่เลี้ยงจะไม่เห็นด้วย
แล้วเดี๋ยวนี้บอกว่าคิดทำไมเดี๋ยว
เหรอกลัวพี่เลี้ยงจะไม่เห็นด้วยนะ
คิดก่อนหาคำตอบก่อนเนี่ย
ถามนี้บ่อยๆใช่ไหม เจอที่สุดความคิดไม่มีเลย มีแต่ความรู้ใช่ไหมนี่เห็นไหม มันได้คำตอบอะได้คำตอบถ้าเราปล่อยมันคิดไปเรื่อยๆไอ้ความรู้อย่างที่ว่านี่ก็จะไม่เกิดอันนั้นอันนี้มันเรื่องเก่าทั้งนั้นเราไปทำมันทำไม ไม่หาค้นหาสิ่งใหม่ๆมาบ้างเนาะ ตั้งใจให้ดีนะเรื่องนี้นะมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เป็นเรื่องใหญ่มากเลยแต่ทำไมเราชีวิตทั้งชีวิตปล่อยให้ความเคยชินมันครอบงำ มันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเลย โปรดให้ความเป็นธรรมแก่ตัวเองบ้างแล้วกัน แล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะ ดังนั้นการเจริญสติที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าเราจะเข้าใจมันหมดไหม ถ้า100เราก็ให้ 5% 10% มาไม่คุ้มกันที่เราปฏิบัติ ต้องให้รู้มากกว่านั้นชัดกว่านั้น รู้ขนาดไหน รู้ขนาดมันเห็นนะ เห็นตัวเองตลอดเวลา กำลังสุขหรือกำลังทุกข์กำลังสบายหรือไม่สบาย และกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ แล้วเราคิดทำไมอะไรตรวจสอบ ได้ละเอียด ถี่ถ้วนนะ เพราะนั้นต้องตรวจสอบตัวเองกายเนี่ยเขาดูแล้วเขาไม่มีอะไรนะเขาก็แสดงธรรม ปวดเขาก็บอกปวดเมื่อยเขาบอกสบายเขาก็บอกสบายไม่สบายเขาก็ไม่สบายตรงๆใจของเราก็เหมือนกัน ลึกๆในใจของเราเนี่ยก็รู้แบบกายนี่แหละกายยังไงรู้ยังไงใจก็รู้อย่างนั้นกายเห็นยังไงใจก็เห็นอย่างนั้นมันตรงไปตรงมาเหมือนกัน แต่เพราะอุปกิเลสท่านว่าคือความคิดที่จรเข้ามา จิตของเราที่เคยสะอาดและผ่องใสก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะ ความคิดจรเข้ามาอุปกิเลสท่านใช้คำอุปกิเลสจรเข้ามา จิตนี้จึงเศร้าหมองไป คือมันเปื้อนไป เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือกลับเข้ามาใหม่ กลับเข้ามาตั้งต้นใหม่ มาตั้งความรู้สึกตัวใหม่ ตั้งสมาธิใหม่ตั้งจิตใหม่ตั้งความรู้ใหม่ พอตั้งได้ปั๊บ ไอ้ตัวคิดก็จะหายไปพระอาทิตย์มันเปลี่ยนแปลงตลอดหมุนตลอด เราเคยถามเลยทำไมต้องมีกลางวันกลางคืน เคยถามไหม เนี่ยไอ้ความจริงแบบนี้เรายอมรับได้โดยที่ไม่ต้องสงสัยเลยใช่ไหม เราเคยถามกลางวัน ก็รู้ความจริงว่าเพราะเอาที่มันหมุนนะใช่ไหมหมุนมาทางนี้ก็เป็นกลางวันหมุนทางนี้ก็เป็นกลางคืนแค่นั้นเอง จริงๆแล้วกลางวันกลางคืนไม่มี เพียงแต่มีการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองถ้ามันไม่พระอาทิตย์ไม่หมุนใช่ไหมโลกไม่หมุนแล้วก็จบใช่ไหม เพราะชีวิตจิตใจเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงข้างในตัวเราไงอนิจจังทุกขังอนัตตาร่างกายก็เปลี่ยนแปลงจิตใจก็เปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมี ขึ้นมีลงมีสบายไม่สบายมีมืดมีสว่าง เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรเกิดขึ้นปั๊บถ้าเรารู้กฎความเป็นจริงนี้เราจะเสียใจดีใจกับมันไหม โอ้วันนี้ดีใจเหลือเกินสว่างอีกแล้วโอ้วันนี้เสียใจมากมันมืดอีกแล้ว <laughs> ถ้าใครดีใจเสียใจแบบนี้เป็นไงเขาว่าคนปกติไหม แต่เวลาตัวเองดีใจเสียใจนี่ไม่ถือว่าผิดปกตินะ โอ้เสียเงิน100 บาทเสียใจมากโอ้รถเขาลักรถไปนี่เสียใจมากโอ้ได้รถมาคันโอ้ดีใจมากเนี่ยทำไมเราดีใจเสียใจกับเรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่องประหลาดนะคิดให้ดีนะมาว่า บางที่มันก็คือกฎของการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมได้มาเราก็เสียไป โอ้วันนี้กินข้าวดีใจมาก พอถ่ายโอ้เสียใจมากถ่ายออกไปแล้วนะ เสียใจมากเลยว่ามันเสียไป
นี่
เสีย
มันก็ต้องผ่านไปใช่ไหม
มันก็ต้องผ่านไปจะดีใจเสียใจมันก็ต้องผ่านอยู่แล้ว พวกเงินเข้ามาดีใจเงินหายไปโอ้เสียใจมากแต่อาหารเข้ามาดีใจอาหารเสียไปไม่อยากจะเสียใจ เป็นเรื่องตลกมากๆเลยนะเอาคิดให้ดีมามันจะไปแกล้งว่ามันเป็นเรื่องจริงนะโอ้ไม่ต้องมันไกลตัวไป ไอ้ดูลมหายใจเข้าไปออกเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงเนี่ย ทดสอบเอาใกล้ๆเนี่ยให้หายใจเข้านี่ไม่ออกได้ไหมเนี่ยลองดูดิว่าไม่ให้มันออกไปไงเราจะรู้ซึ้งเลยล่ะ กินน้ำกินข้าวราคาจานเป็น ร้อยเป็นพันนะโอ้อร่อยอร่อย บัดเวลามันจะออกมาแล้วไม่ได้ออกแล้วโอ้ยจะเป็นจะตายให้ได้นะถ้าสติมาทันมันก็หมดก็แสน
ก็ไม่ตกใจอะไร
ไม่ตกใจแต่โดนห้ามขับรถเสียนานเลย ยายวันนาไม่มั่นใจเลยนะนี่
ใช่ กลัวไม่มั่นใจ
อะไร ได้แต่
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ได้แต้มลบตอนนั้นแล้วไม่มีความไว้วางใจกันเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เอาไปคิดให้ดีแล้วเอามาว่าเราจะดีใจก็ไม่เป็นเสียใจก็ไม่เป็น เนื่อชีวิตเราคิดมุมนี้แล้วโอ้มันทุกข์ไม่เป็นจริงๆเนาะ ก็ทำให้เราอยู่อย่างสบาย แต่ว่าที่เราปฏิบัตินี่เพื่ออะไรเพื่อให้สติ ที่มันรู้สึกอย่างนี้มันคงที่เท่านั้นเองนะ แต่ที่เราไม่ปฏิบัติไม่คงที่อ่ะใช่ไหม เพราะอะไรเพราะมันก็เปลี่ยนแปลงไป อย่างสมมติเราจะให้มันสว่างนี้ทั้งวันก็ได้ใช่ไหม กลางคืนมันยังสว่างอยู่เลยเนี่ย ก็ไม่เห็นมันมืดอ่ะ นั่นที่สายคือความคงที่ความคงที่เราต้องจัดการเอา จะให้มันเป็นเองไม่ได้ ความสบายคงที่ก็จัดการเราใช่ไหม แต่ถ้านั่งโดยไม่เปลี่ยนเป็นไง มันคงไม่คงที่แต่เราจัดการให้มันคงที่ได้ เข้าใจไหมพี่รัน อยู่ที่เราจัดการเพราะฉะนั้นเราปฏิบัติเราอยากจะให้อะไรมันคงที่อยากจะให้ความสุขหรือความทุกข์คงที่ ความสุขคงที่ <laughs> เราจัดการได้ไหม ได้ถ้าเราฝึกฝนน่ะ แต่ความทุกข์นั้นไม่ต้องจัดการมันก็มาอยู่แล้วใช่ไหม เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่เราอยากจะให้ไม่ทุกข์ก็ จัดการเรา ก็คือการฝึกฝนนี่แหละ ฝึกฝนเพื่อให้ได้ปัญญาปัญญาเพื่อไปจัดการให้สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการอะไรนะ นั้นก็ให้เอาไป พิจารณาแล้วก็ พิจารณาให้คนดูเรา ทำอะไรอย่าทำเหมือนเดิมเพราะเทียนเลยให้คำจำกัดความวิปัสสนาเสมอว่าต่างเก่าล่วงภาวะเดิม คือการกระทำอะไรต่างเก่าล่วงภาวะเดิมอย่าให้มันเหมือนเดิม อย่าให้โกรธเหมือนเดิมอย่าให้คิดเหมือนเดิมอย่าให้ โลภเหมือนเดิมอย่าให้หลงเหมือนเดิม อะไร <laughs> ก็ธรรมดาเนาะ
ทำต่อนะ
วาสนาของใครของมันอันนี้บังคับกันไม่ได้นะกลับไปบ้าน
กลับบ้านไปทำ
นี่ก็ไม่ทำเลย
บ้านเลยไม่ได้
แต่รุ่นนี้ทำกันทุกคนนะมามั่นใจนะ
ครับ
ถ้าไม่มาแล้วถ้าหากไม่ได้ข่าวว่าไม่ทำมาไม่ให้กลับมาอีกเลย